ทำไมอาหลงมากวางเจ้าล่ะ แล้วทำไมต้องบัดเขา พวกเธอเล่นตลกอะไรฮะ
คืออย่างนี้พี่ใหญ่ ฉันได้ข่าวมาว่าอาหลงแอบมากวางเจาเพื่อพบจิวเม่ย แล้วจิวเม่ยก็ลับๆล่อๆจ้างตำรวจไปส่งเขา เรารู้สึกว่าน่าสงสัยก็เลยเอาตัวอาหลงมาถามดู
ปรากฏว่าเจอความลับที่น่าตกใจ กวานซื่อหลง จงพูดมาเดี๋ยวนี้ให้พ่อผมได้รู้
เรื่องอะไรนะอาหลง
ท่านจิน ต้องขอโทษด้วย คุณหนูเก้าคนนี้ ไม่ใช่ลูกแท้ๆของคุณ
พูดอะไรอ่ะแกรับเงินเขาไปเท่าไหร่
อาเทีย ไม่ใช่กงการของเธอ อาหลง พูดต่อไปสิ
ตอนนั้น ผมกับต้าโกหายังไงก็ไม่พบคุณหนูเก้าสักที และกลัวถูกคุณว่า ก็เลยไปหาเด็กบ้านนอกมาแทน
หลีกทางหน่อยค่ะ อาหลงมองหน้าฉัน หลายวันนี้พ่อเป็นหวัด เลยต้องเข้านอนเร็ว เมื่อคืนเห็นเขานอนแล้ว ยังละเมอชื่อหลายคนออกมา พี่ต้าโกพี่เหลยกง อีกคนก็คืออาหลงนี่แหละ ขนาดพ่อป่วยยังไม่ลืมพี่น้องที่ช่วยกันฝ่าฟันจนถึงวันนี้ แล้วอาทำแบบนี้กับเขาเหรออาได้อะไรบ้างในการทำลายครอบครัวคนอื่นน่ะ
อาหลง ไม่ต้องกลัว มีผมกับอาซีอยู่ ขอให้พูดตามที่อารู้มาเร็วเข้า
ฉัน ฉันไม่ได้โกหก
โลกนี้มันเพี้ยนไปหมดแล้ว อายังจำได้ไหมว่านิ้วมือขาดได้ยังไง สมัยก่อนรับแทนพ่อใช่ไหม และพ่อก็เคยช่วยอาพาพี่น้องหลายคนไปปล้นคุกฝ่าดงกระสุนช่วยอาออกมาเหมือนกัน
เพอเจอพอหรือยัง อาไม่ต้องกลัวเขา บอกพ่อผมได้เลยว่าพาผู้หญิงคนนี้มาจากไหนกันแน่
ความผูกพันของอากับพ่อ ความเป็นพี่น้องเอาเงินมาซื้อไม่ได้หรอกนะ ตอนเด็กอาเคยสอนฉันเขียนหนังสือคำแรกก็คือคุณธรรมใช่ไหม
เปล่าฉันไม่ได้โกหกจริงๆ
หลีกไปซะ ฉันมีเรื่องจะถามอาหลงอีก
ไม่โกหกแล้วทำไมต้องร้องไห้ สมัยก่อนโดนตัดนิ้วหลังมือถูกแทงจนเลือดโชกยังไม่เห็นน้ำตาสักหยดเลยนี่นะ
คุณหนูเก้าขอโทษด้วย ท่านจิน ผมขอโทษ
ทำไมต้องมาขอโทษเรื่องเป็นมายังไงกันแน่ทำไมต้องกูเรื่องขึ้นมาแบบนี้
พวกเขาจับหลานฉันไปบอกว่าจะเผาให้ตายซะ
พวกแกจับหลานเข้าไปใช่ไหมบอกมานะ
เออเออพี่เคยฟังผมพูดก่อน
ทำหรือเปล่า
เออเราจับจริงแต่ว่าเออ
รีบไปตายซะ
เออเดี๋ยวครับพ่อเราไม่ได้เสียให้อาหลงให้ร้ายพี่ใหญ่นะเออเออ
หลีกไป อาทิเอาปืนให้ฉัน
เออ พ่อ เออพ่ออย่า
ฉันจะฆ่าพวกแกซะ
维护你，我却甘于舍身。站在风浪下。